พามาชมบ้านไม้ชายน้ำที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมากันนะคะ ที่ร้านนี้จะมีอาหารอร่อยมากค่ะ หลากหลายรสชาตินะคะ มีสะพานแขวน มีธารน้ำ แล้วก็มีอะไรอะไรที่สวยงามอีกมากมายค่ะ ที่สำคัญที่ร้านอาหารนี้นะคะ จะมีการสะสมของเก่า สมัยที่ก่อนเราเกิดจนมาถึงยุคที่เราโตขึ้นมา แล้วก็เรื่อยๆขึ้นมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนๆลองติดตามชม เผื่อจะนึกภาพบรรยากาศตอนสมัยเราเด็กๆได้บ้างนะคะ เก็บภาพสวยๆ ภาพเก่าๆที่ทางร้านสะสมไว้มาให้ชมกันค่ะระหว่างที่เพื่อนๆชมกันนะคะ เราก็จะสั่งอาหารทานกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาแถวปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้นะคะเพื่อนๆได้ชมของเก่ากันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ใครเกิดทันยุคไหนสมัยไหนกันบ้างเอ่ย ของเก่าเยอะแยะมากเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเพลิดเพลินและมีความสุขกับของเก่าที่นำมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนดีใจกับเพื่อนๆที่ได้ชมของเก่าอันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ